I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad.
Yeah.
Baby, I'm bad.
I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps.
ครับสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PAINT SAMMY กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้มารีวิวเจ้าหมวกกันน็อคนี้นะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้รีวิวของแต่งไปนะครับนี่ไงกับ ชิว นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ บวกกับเจ้าหมวกกันน็อคใบใหม่นั่นเองนะครับวันนี้ได้ลองเอามาขับขี่ดูสักครั้งหนึ่งนะครับว่า ลมจะเข้าหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เข้าเพราะว่า นวมมันใหญ่มากแล้วก็ไซส์ XS นะครับสำหรับ คนหัวเล็กอย่างผมนะครับน่าจะแบบ ลมไม่เข้าแน่นมาก ตอนใส่นี่คือโอ้โห นวมมันใหญ่จริงๆครับทุกคนครับ ผมเพิ่งเคยใส่หมวกที่มันนวมแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้ครั้งแรกนะครับ โอเค รู้สึกว่ามันน่าจะเก็บเสียงได้ดีนะ แน่นมาก เดี๋ยวยังไม่ได้ติดไมค์ GoPro หรือติดกล้อง GoPro นะครับเดี๋ยวต้องมาลองดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง แถมว่าติด GoPro แล้ว หมวกจะหนักไหม ถ้าออกทริปไกลๆจะเอาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผม อันนี้ก็มาลองใส่แบบเปล่าๆก่อนนะครับ ว่า หมวกเดิมๆไม่มีอะไร ถ่วงน้ำหนัก โดนลมจะลู่ลมแค่ไหนนะครับผม เท่าที่ดูใส่มานี่คือ แน่นมาก เอาอยู่เลยแหละผมว่านะ และนี่ก็คือคอนเซปต์ของผมนะครับก็ที่เลือกหมวกสีส้มนะครับก็จะมีคอนเซปต์ประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูปิ้ง นี่นะครับก็จะเป็นคอนเซปต์สีสติกเกอร์นะครับที่ ผมอยากจะคงคอนเซปต์ไว้สำหรับช่องของผมนะครับผม จะเลือกโทนเป็น น้ำเงินฟ้าส้มขาวนั่นเองนะครับเป็นคู่สี ชอบสีส้มเจ้าของร้านกาแฟชอบสีส้มนะครับร้านกาแฟสีส้มซื้อรถสีน้ำเงินนะครับเป็นสีคู่ตรงข้าม นั่นแหละเราก็มาเจอโทนสีคู่สีนะครับมีขาวตัดเล็กน้อยสีฟ้าน้ำทะเลแทรกนั่นเองนะครับ นี่ก็คือจะเป็นสติกเกอร์นะครับที่ผมจะ เอาไว้ ทำ เจ้ารถคันนี้นะครับ R7 เดี๋ยววางแผนไว้ต้นปีหน้าหรือปลายปีนี้นะครับจะทำแน่นอน ออกแบบรอไว้ก่อนนะครับมาลองใส่หัวปุ๊บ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  เฮ้ย เอาอยู่อ่ะทุกคน สุดยอดเลยแน่นแน่นมากไม่ส่ายเลยเอาอยู่ครับ แต่ก็เป็นหมวกราคาไม่แพงนะครับราคา 2,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับ ลองไปหาดูใน Shopee กันได้นะครับหรือช่องทาง Lazada ก็ได้นะครับผมทางออนไลน์ต่างๆนั่นเองครับผม โอเคนะครับทุกคน เจอลม โต้เอาอยู่เลย บวกกับชิวอันใหม่นะครับก็จะลู่ลม ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวถ้าได้ออกทริป ก็จะเป็นใบสำหรับออกทริปนั่นเองนะครับส่วนใบเก่าที่ผมเคยเอามาใช้ก็อันนั้นมันเป็น ราคาถูกมากเลยครับลมเข้าเยอะเลยนะแต่ก็หายใจสะดวก เดี๋ยวถ้า รถเปลี่ยนสีสติกเกอร์เปลี่ยนอะไร ให้มันเกือบ 100% เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยว ว่าจะมีแผนจะทำ teaser ตัวใหม่นะครับให้เข้ากับสีรถคันใหม่นะครับ รถคันใหม่อะไรรถคันเก่านี่แหละ <laughs> รถคันเก่านี่แหละครับแต่เพิ่มเติมสติกเกอร์สีใหม่นะครับผมลายใหม่นั่นเองนะครับ เอาอยู่เลยครับทุกคนครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ แถมสวยด้วยต่างหากเจ้าหมวกกันน็อคใบนี้ อย่างเท่ครับ ปรับมุม กล้องถ่ายมุมนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะ โอเคครับคุณคงสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับหากทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you bye แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye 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 bye.